สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนฤมลอ้วนสูงยาง คณะพยาบาลชั้นปีที่หนึ่ง มาจากวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตรวจร่างกายในระบบต่างๆ เพื่อประเมินภาวะสุขภาพของผู้ป่วย โดยใช้การคลำการดู ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ไฟฉายค่ะ otoscope นะคะ หูฟังหรือว่า stethoscope นะคะ ไม้กดลิ้นแล้วก็ ประหลอดค่ะ เริ่มดูตั้งแต่ผู้ป่วยเดินนะคะ ว่ามีอาการหลังขดหลังโค้งไหมนะคะ หลังจากการดูท่าทางการพูดคุย การโต้ตอบนะคะ การให้ความร่วมมือ สีหน้าท่าทางและอารมณ์
รายงานผลการตรวจ General Characteristics Type Warm and Well Proportion Normal Pose to Normal Dull Consciousness Good Mentality Good Cooperation
ก่อนที่จะเริ่มตรวจผู้ป่วยนะคะ เราจะต้องกั้นม่านก่อนค่ะ และสิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือการวัด vital sign นะคะ ได้แก่การวัดประหลอดค่ะ การวัดความดัน การตรวจ ชีพจรค่ะ และก็การดูอัตราการหายใจ
การวัดสัญญาณชีพ อุณหภูมิ สามสิบหกจุดแปด องศา ชีพจร เจ็ดสิบหก ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจ ยี่สิบ ครั้งต่อนาที ความดันโลหิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ แปดสิบ มิลลิเมตรปรอท
ในระบบแรกนะคะที่เราจะตรวจคือผิวค่ะ ระบบผิวหรือ skin นะคะ อย่างแรกที่เราจะดูนะคะก็คือดูความตึงตัวของผิว ว่ามีความตึงตัวดีไหมนะคะ โดยจับผิวขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะดูรอยเขียวช้ำนะคะ ว่ามีจุดเลือดออกตามร่างกายหรือไม่นะคะ เคสนี้ปกตินะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะจะดูบริเวณหน้าอกค่ะ skin lesion หรือแยแมงมุมนะคะ ที่เราเรียกว่า spider nevi ค่ะ เคสนี้นะคะไม่มีค่ะ แล้วเราก็จะดูทั่วไปนะคะว่ามีสีซีดสีเขียวไหม
รายงานผลการตรวจ Skin Good Skin Turgor No Ecchymosis No Petechiae No Spider nevi No Jaundice
ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูเล็บนะคะ ว่ามีความผิดปกติไหมของสีเล็บนะคะ สีชมพูหรือสีซีดว่ามีลูกสร้อยไหมนะคะ เราก็จะมาดูข้อนะคะ ข้อมือนะคะว่ามีความผิดปกติไหมนะคะ เราจะมาดูเล็บที่มีปุ้มนะคะ ที่เราเรียกว่า cupping of finger นะคะ ทำท่าอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือปกตินะคะ คนปกติจะมีแบบ normal shape นะคะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะ ว่าเรากดเล็บแล้วมันจะไหลเวียนเลือดยังไงค่ะ ว่าปกติไหม ปกตินะคะ
รายงานผลการตรวจ Nail Normal nail Pink No spoon nail Normal finger No cupping of finger No joint deformity Normal capillary refill.
การตรวจศีรษะและใบหน้านะคะ โดยการดูว่าศีรษะนะคะ มีความผิดปกติไหม ดูรูปร่างผิดปกติไหม ดูร่องรอย ดูบาดแผลนะคะ ว่ามีการผ่าตัดไหม ดูหนังศีรษะว่ามีรังแคไหม ดูเส้นผมค่ะ การที่เราจะดูว่าเส้นผมที่หลุดออกมามีอาการผิดปกติไหม โดยใช้วิธีการเสยค่ะ แล้วเราก็ดูนะคะว่าในแต่ละครั้งที่เส้นผมหลุดออกมา มากกว่าสิบเส้นไหมค่ะ
รายงานผลการตรวจ Nail Normal nail Pink No spoon nail Normal finger No cupping of finger No joint deformity Normal capillary refill.
ต่อไปนะคะเราจะใช้วิธีการคลำนะคะ เราจะใช้มือโดยใช้ Saturation นะคะ ปลายนิ้วมือคลำไปบนศีรษะนะคะ โดยจะคลำเป็นวงกลมนะคะ ไปทั่วๆ โดยเริ่มจากส่วนบนของหนังศีรษะนะคะ เพื่อดูร่องรอยการผ่าตัดบนหนังศีรษะนะคะ คลำไปจนถึงท้ายทอยเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาตรวจใบหน้าค่ะว่ามีความผิดปกติไหมนะคะ ว่ามีรูปร่างกลมเหมือนพระจันทร์ไหม ดูบริเวณโหนกแก้มค่ะ ว่ามีผื่นรูปผีเสื้อไหมนะคะ
รายงานผลการตรวจ Head and Face Normal shape Normal size No trauma scar and lesion No dandruff Smooth has a little hair loss No moon face No butterfly rash.
ต่อไปจะเป็นการตรวจตานะคะ ดูความสมมาตรของตาค่ะ ดูขนตาเยื่อบุตานะคะ เราจะตรวจว่ามีสีซีดไหมนะคะ โดยเราจะใช้สองนิ้วนะคะ ดึงหนังตาคนไข้นะคะ ให้คนไข้เงยหน้าขึ้นค่ะ แล้วก็ให้คนไข้ มองล่างค่ะ ค่ะ แล้วก็จะดูนะคะว่ามีสีซีดไหมเหลืองไหมนะคะ แล้วก็เยื่อบุตานะคะ เราจะใช้โดยการดึงหนังตาคนไข้แล้วก็ให้คนไข้มองบนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะดูว่ามีตาแดงไหมนะคะ เยื่อบุตาดูขนาดพิวๆนะคะ ดูรูม่านตานะคะ ว่ามีปฏิกิริยาต่อแสงหรือไม่นะคะ โดยเราจะใช้อุปกรณ์ไฟฉายนะคะ ให้คนไข้นะคะ ทำตาปกติค่ะ เราจะส่องไปที่หางตานะคะ แล้วค่อยๆ
รายงานผลการตรวจ Eye Not pan conjunctiva No injected Sclera conjunctiva not injected Pupil two millimeter React to light Symmetry Bone.
ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจหูนะคะ เราจะตรวจว่าจากภายนอกก่อนนะคะ ว่ามีแผลเป็นไหมนะคะ มีรูปร่างผิดปกติไหมนะคะ เราจะใช้วิธีการคลำนะคะ โดยจะใช้คลำจากด้านบนถึงด้านล่างนะคะ แล้วก็จะดึงว่าคนไข้มีอาการเจ็บไหมนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะกดบริเวณทากัสนะคะ หรือบริเวณติ่งหูค่ะว่า คนไข้มีอาการเจ็บไหมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจดูรูช่องหูค่ะ โดยเราจะใช้อุปกรณ์ก็คือ otoscope นะคะ ในที่นี้นะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นสมมุตินะคะว่าเป็น otoscope นะคะ ในที่นี้เป็นการตรวจผู้ใหญ่เราจะใช้ speculum นะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะตรวจนะคะเราต้องเช็คนะคะ เช็คลำแสง เช็คว่ามีแบตเตอรี่เพียงพอหรือเปล่านะคะ ถ้ามันอ่อนเกินไปแสงจะเข้าไม่ถึงรูหู จะทำให้เรามองไม่เห็นค่ะ ค่ะวิธีการจับนะคะ เราจะใช้นิ้วกลางนะคะ จับเพื่อจะไม่ให้มันเข้าไปลึกเกินไปนะคะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการจับแบบดินสอค่ะ และเราจะจับ หูไปด้านหลังนะคะ ก็คือการตรวจก็คือเราจะจับหูไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นข้างบนแล้วก็ส่องดูว่ามีขี้หูไหมนะคะ ค่ะ ขี้หูนะคะจะมีสองประเภทค่ะ ก็คือแบบแห้งและแบบเปียกค่ะ แบบแห้งนะคะจะเป็นแบบแผ่นๆค่ะ แต่ขี้หูเปียกนะคะจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ และเราจะดูนะคะพื้นผิวของรูหูค่ะ ว่ามีรอยแผลเป็นหรือเปล่า รอยถลอกไหมคะ หรือว่าเราจะดู สุดเยื่อแก้วหูนะคะ หรือว่าเอียงดำนะคะ หรือเราจะดู tympanic membrane ค่ะ จะมีลักษณะใสๆเทาๆวาวๆนะคะ และเราจะดูรอยฉีกขาดค่ะว่ามี การยึดรั้งลงไปหรือเปล่า พอจะใช้เครื่องมือเสร็จเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ
รายงานผลการตรวจ External ear no maceration Ear canal no abrasion or inflammation or tenderness Tympanic membrane injury.
ต่อไปนะคะเราจะตรวจจมูกนะคะ โดยใช้สี่นิ้วนะคะ วางที่หน้าผากแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่โป้งนะคะ ดึงจมูกขึ้นนะคะ ให้คนไข้หงายหน้าขึ้นนะคะ และเราจะเอาไฟฉายส่องไปที่รูจมูกนะคะ เพื่อดูว่ามีริชาร์ดหรือน้ำมูกหรือเปล่าค่ะ และเราจะจับบริเวณ คิ้วนะคะ จนมาสุดจมูกเพื่อดูการขดเคี้ยวของกล้ามจมูกค่ะ
รายงานผลการตรวจ Nose No discharge Mucus pink Not injected Sac time
ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจปากและคอหอยค่ะ ซึ่งการตรวจในระบบนี้นะคะ เราจะใช้การดูสัดส่วนใหญ่ค่ะ ดูสีผิว ดูรูปร่าง ดูความชุ่มชื้น ดูรอยแผลเป็นนะคะ ดูร่องรอยการ เขียวช้ำค่ะ แล้วก็ดูภายในช่องปากนะคะ โดยให้ผู้ป่วยนะคะแลบลิ้นค่ะ เราจะดูนะคะว่ามีรอยแผลเอียง เฉกเอียงหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็จะดู ภายใน เยื่อบุปากนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะใช้ไฟฉายนะคะ ดูฟันแล้วก็ดูคอหอยค่ะ ส่วนในตรงนี้นะคะ เราจะใช้ไม้กดลิ้นนะคะ แล้วไฟฉายค่ะ ไม้กดลิ้นนะคะ จะเป็นเคิร์ฟนะคะ โดยจะมีสองด้านค่ะ จะมีด้านหงายนะคะ แล้วก็ด้านงุ้มนะคะ เราจะใช้แบบงุ้มนะคะ ซึ่งการใช้ไม้กดลิ้นนะคะ เราจะใช้ เข้าไปในประมาณ สองถึงสาม ของลิ้นนะคะ โดยจะใช้ปลายสุดของลิ้นอยู่เหนือปุ่มรับรสเรียกว่าปอส เล็ตนะคะ ไปปิเล่นะคะ อย่าแหย่ลึกลงไปมากนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยนะคะมีการอาเจียนนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าไปกระตุ้น gag reflex นะคะ ซึ่งเราใช้ตื้นเกินไปจะทำให้ไม่เห็นออแกที่อยู่ภายในคอหอยนะคะ เช่น pharynx oropharynx นะคะ หรือทอนซิลค่ะ
รายงานผลการตรวจ Mouth and Throat Lip not eye not pain No cyanosis Cyanosis not injected Tarsus not irregular midline.
การตรวจคอค่ะ เราจะตรวจดูคอ ดูขนาดของต่อมไทรอยด์ ดูความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ ต่อจากนี้จะเป็นการดูนะคะ ดูความเคลื่อนไหวของลำคอว่ามีความผิดปกติไหมนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ก้มค่ะ เงยนะคะ แล้วก็หันซ้ายหันขวาค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการคลำนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ เงยหน้าขึ้นนะคะ คลำเทเคลียร์คลำจากด้านบนลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อดูความผิดปกติว่าเบี้ยวไหมและก็ผิดปกติไหมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำต่อมไทรอยด์ค่ะ จะใช้เป็นนิ้วหัวแม่โป้งสองข้างนะคะ ใช้หัวแม่โป้งกดไว้แล้วก็ ใช้หัวแม่โป้งด้านซ้ายนะคะ อยู่ในระดับเดียวกันกับหัวแม่โป้งด้านขวาค่ะ เพื่อเป็นตัวรับแรง กดด้านขวานะคะ ค่ะ ถ้าเจอต่อมไทรอยด์นะคะที่โตขึ้นมานะคะอ่ามันก็จะแยกเป็นว่าเป็นก้อนนั้นเป็นก้อนต่อมไทรอยด์ที่โตขึ้น หรือเราเรียกว่า ก้อนที่โตขึ้นเป็นซีสต์หรือว่าที่ลำคอนะคะ วิธีการแก้นะคะ เราจะให้ผู้ป่วยนะคะกลืนน้ำลายนะคะ ถ้าเจอต่อมไทรอยด์จริงนะคะ ตัวก้อนของมันนะคะ ก็จะเคลื่อนไหวตามการกลืนค่ะ เป็นก้อนที่โตขึ้นมาในลำคอนะคะ ก็จะฟีดไม่ขยับตามการเคลื่อนไหวในการกลืนค่ะ
รายงานผลการตรวจ Neck Tender not D S Thyroid not enlarged Movement No limitation or stiff neck.
ตรวจต่อมน้ำเหลืองนะคะ ต่อมน้ำเหลืองและต่อมน้ำลายของศีรษะและคอ เราจะใช้วิธีการคลำค่ะ โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางคลึงไปตามส่วนต่างๆของคอค่ะ โดยจะให้ผู้ป่วยนะคะก้มหน้าลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอียงไปตามข้างที่ตรวจนะคะ ส่วนที่ส่วนแรกที่เราจะตรวจนะคะก็คือ submental lymph node นะคะ หรือบริเวณใต้คางค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือ submandibular lymph node นะคะ บริเวณ ข้างของกรามค่ะ ส่วนที่สามนะคะก็คือ occipital นะคะ lymph node คือบริเวณด้านข้างของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคอค่ะ ซึ่งถ้ามีโรคหรือการอักเสบนะคะของอวัยวะใดนะคะ lymph node บริเวณที่ใกล้ที่สุดของการอักเสบนะคะ ก็จะโตขึ้นกว่าปกตินะคะ จนเราคลำได้นะคะ หรือปกติ lymph node จะยาวประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ถ้าเราพบต่อมน้ำเหลืองนะคะ โตขึ้นเราก็จะดูที่ขนาดรูปร่างค่ะ การกดเจ็บ ถ้าเราพบว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตขึ้น มีอาการกดเจ็บนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุ เราก็ควรตรวจ อวัยวะใกล้เคียงด้วยนะคะ
รายงานผลการตรวจ Lymph node Normal Lymph node not tender or not enlarged.